รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง รวีโรจน์เล่าเรื่องวันนี้จะเล่าถึงความสำคัญของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ว่าเหตุใดพระอารามแห่งนี้จึงได้รับการทำนุบำรุงดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากพระเจ้าแผ่นดินและพระราชวงศ์ โดยเฉพาะจากสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถผู้ทรงดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเจ้าวังหน้าพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ก่อนอื่นก็คงจะต้องเล่าถึงสมเด็จพระบวรราชเจ้าพระองค์นี้ก่อนว่าทรงมีพระนามเดิมว่าบุญมา เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชร่วมพระชนกชนนีกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระชนกนั้นคือพระอักษรสุนทรศาสตร์ทองดีมีตำแหน่งเป็นเสมียนตราในกรมมหาดไทยในสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยา พระชนนีนั้นชื่อดาวเรือง องค์สมเด็จวังหน้านั้นประสูติในสมัยอยุธยาในรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนสิบเอ็ดขึ้นหนึ่งค่ำปีกุล พุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบหก นิวาสถานหรือบ้านเดิมของพระองค์ท่านอยู่ในย่านหลังป้อมเพชร ใกล้กับวัดสุวรรณดาราราม ได้รับราชการเป็นมหาดเล็กจนถึงรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตมีตำแหน่งเป็นนายสุจินดามหาดเล็กหุ้มแพร ครั้นกรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าแล้วนายสุจินดาหุ้มแพรกับเพื่อนอีกสามคนก็ได้คิดอ่านกันหลบหนีพม่า คนทั้งสี่ได้จัดเรือลำหนึ่งพร้อมเสบียงอาหารและค้องกระแตหนึ่งใบออกจากกรุงศรีอยุธยาโดยมีความตั้งใจจะไปหาครอบครัวของพี่ชายซึ่งต่อมาก็คือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งขณะนั้นรับราชการอยู่ที่เมืองราชบุรีมีตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตร สถานการณ์ในเวลานั้นกองทัพพม่ากระจายกำลังทัพยึดพื้นที่ตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่เหนือกรุงศรีอยุธยาลงมาถึงเมืองธนบุรี ตั้งกองลาดตระเวนตรวจตราตลอดจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาในอ่าวไทย เข้าปล้นราษฎรและจับเชลยส่งไปค่ายใหญ่โพสามต้น ซึ่งเนเมียวศรีหบดีให้สุกี้พระนายกอง ตั้งค่ายเก็บทรัพย์สินมีค่าและจับเชลยเตรียมส่งไปกรุงอังวะ นายสุจินดาหุ้มแพรกับพรรคพวกพายเรือหลบหนีข้าศึกมาในเวลากลางคืน ครั้นถึงตำบลบางไทรสีกุก พบพม่าตั้งอยู่สองฟากแม่น้ำ พม่าที่ค่ายใหญ่บางไทรจึงตีฆ้องเรียกเรือเหมือนกองตระเวนตีส่งสัญญาณเวรยามกันทั้งสี่คนในเรือก็ทำทีเป็นตีฆ้องกระแตรับ ข้าศึกได้ยินก็สำคัญว่าเป็นเรือกองตระเวนของพวกตนจึงปล่อยผ่านไปไม่ได้ก้าวสกัดตามจับ ทั้งสี่คนจึงช่วยกันพายเรือล่องมาตามแม่น้ำใหญ่จนถึงตำบลสามโคกล่องเข้าเมืองนนทบุรีตามลำดับซึ่งในระยะทางก็พบข้าศึกตั้งกองตั้งค่ายสกัดอยู่หลายตำบล เมื่อพบค่ายข้าศึกณตำบลใดก็ตีฆ้องกระแตรับมาทุกค่าย และติดโคมไฟไว้ที่หัวเรือทำทีเป็นเรือตรวจการ และพูดจากันพึมพำทำเป็นพม่า พอมาถึงอ้อมเกร็ดที่บางบัวทองก็พอดีรุ่งสว่างจึงเข้าหลบซ่อนตัวอยู่จนเวลาพลบค่ำก็ล่องเรือต่อมาถึงเมืองธนบุรี เวลานั้นเดือนหงายมองไปที่วัดแจ้งและเห็นแสงไฟอยู่บนป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางกอกใหญ่ใต้วัดแจ้งนั้นสว่างโชติช่วงอยู่ ก็เข้าใจได้ทันทีว่าพม่าตั้งกองสกัดกั้นอยู่ที่นั่น และที่สำคัญบริเวณนั้นเป็นต้นทางที่จะเดินทางไปเมืองราชบุรี ทั้งที่ตรงปากคลองนั้นก็แคบจะทำการตีค้องลวงข้าศึกอย่างที่เคยทำมาเห็นจะไปได้ไม่ตลอด เกรงว่าข้าศึกจะจับได้จึงรอเรืออยู่ที่ฝั่งตะวันออกตรงหน้าวัดสลักคือวัดมหาธาตุทุกวันนี้ล่ะครับ ขณะนั้นมีเรือรบของข้าศึกหมู่หนึ่งพายสวนขึ้นมามุ่งหน้าจะขึ้นไปทางกรุงศรีอยุธยา เมื่อได้ยินเสียงว่าเป็นพม่าแน่แล้วคนทั้งสี่ก็พากันหลบหนีไปซุ่มซ่อนก็เห็นจวนตัวนักจะซ่อนไม่ได้หนีไม่ได้จึงล่มเรือคว่ำลงแม่น้ำและเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้เรือนั้น ครั้นเรือข้าศึกเลยขึ้นไปหมดแล้วก็ช่วยกันพลิกเรือขึ้น เสบียงอาหารเครื่องนุ่งห่มที่เตรียมมาก็หายสูญจมน้ำไปจนหมดสิ้น เหลือเสื้อผ้าอยู่เพียงที่นุ่งที่ห่มเท่านั้น แต่น่าประหลาดว่าค้องกระแตที่ใช้ตีลวงข้าศึกมาแต่ก่อนนั้น ยังคว่ำติดกระทงเรืออยู่ไม่หายสูญไป จึงรอเรือจอดอยู่ที่หน้าวัดสลักจนเดือนตกเวลาประมาณสองยาม น้ำขึ้นหนุนเข้าไปในคลองบางกอกใหญ่ จึงช่วยกันพายเรือข้ามฟากไปหน้าวัดแจ้งแล้วล่มเรืออีกครั้งหนึ่ง เอากอสวะคลุมศีรษะทั้งสี่คนช่วยกันลอยคอพยุงเอาเรือให้ลอยตามลำแม่น้ำไปในคลองบางกอกใหญ่ พอพ้นค่ายพม่าถึงหน้าวัดสังกระจายจึงกู้เรือหงายขึ้น พายต่อไปจนออกปากคลองมหาชัยถึงบ้านท่าจีนไปบ้านบ่อนาเกลือไปตำบลสุนัขหอนออกปากคลองแม่กลองขึ้นไปจนถึงเมืองราชบุรี ตั้งแต่ออกจากกรุงศรีอยุธยามาถึงเมืองราชบุรีนั้นทั้งสี่คนไม่ได้รับประทานอาหารเลย เพราะเสบียงอาหารที่เตรียมมานั้นจมน้ำเสียหมดที่หน้าวัดสลัก พอออกจากเมืองราชบุรีก็พากันไปที่ตำบลอัมพวาเพื่อตามหาพี่ชายก็ไม่พบ จึงเที่ยวสอบถามได้ความจากพระภิกษุรูปหนึ่งว่า หลวงยกกระบัดนั้นพาครอบครัวหลบหนีพม่าเข้าไปซ่อนอยู่ในป่าจึงติดตามไปหาจนพบ เมื่อได้ตกลงปรึกษากันและได้เรือใหญ่ รวมทั้งเสบียงอาหารจากพี่ชาย ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้ว ก็เดินทางโดยทางเรือออกปากน้ำไปรับพระมารดาของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีณเมืองเพชรบุรีและแล่นตัดอ่าวข้ามไปยังเมืองชลบุรี ไปพักอยู่กับสหายที่รักใคร่กันที่นั่นก่อน สหายคนนี้ชื่อเรืองต่อมาในรัชกาลที่หนึ่งโปรดสถาปนาเป็นกรมขุนสุนทรภูเบศรต้นสกุลสุนทรกุลณชลบุรี เมื่ออยู่ที่นั่นก็ได้ทราบว่ากรุงศรีอยุธยาเสียแก่ข้าศึกแล้ว จึงจัดหาได้ช้างเป็นพาหนะเดินทางทางบกไปเฝ้าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีณจังหวัดจันทบุรี นำพระมารดาไปถวายและกราบทูลเข้ารับอาสาต่อสู้ข้าศึกจนสามารถขับไล่ศัตรูออกไปนอกพระราชอาณาจักรกู้บ้านกู้เมืองคืนมาได้ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดให้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ราชการและบรรดาศักดิ์สูงขึ้นไปโดยลำดับจนได้เป็นเจ้าพระยาสุรสีพิษณุวาธิราชผู้สำเร็จราชการเมืองพระพิษณุโลกบังคับบัญชาป้องกันพระราชอาณาจักรฝ่ายเหนือมีเดชานุภาพเลื่องลือจนพวกพม่าข้าศึกเรียกขานนามพระองค์ท่านว่าพระยาเสือ ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระบรมเชษฐาธิราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ทรงสถาปนาเจ้าพระยาสุรสีผู้เป็นพระราชอนุชาขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชกรมพระราชวังบวรจึงทรงสร้างพระราชวังบวรสถานมงคลเป็นที่ประทับ และได้โปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดสลักสร้างเป็นพระอารามหลวงขึ้นใหม่ มูลเหตุที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างวัดสลักขึ้นนั้น นอกจากจะเนื่องด้วยทรงทำผาติกรรม เอาเนื้อที่ตอนเหนือของวัดซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณถนนพระจันทร์และด้านใต้ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปเป็นเขตพระราชวังบวรแล้ว น่าเข้าใจว่าคงจะมีเรื่องเนื่องมาแต่ที่ได้ทรงอธิษฐานไว้เมื่อคราวเดินทางหลบหนีข้าศึกมาโดยเรือโกลนกับเพื่อนอีกสามคนและมาคว่ำเรือซุกซ่อนหลบลี้ภัยกันอยู่ตรงหน้าวัดสลักนี้ ซึ่งสมัยนั้นอาณาเขตของวัดทางด้านตะวันตกจรดถึงแม่น้ำเจ้าพระยา และบางทีในขณะที่ทรงฝ่าพยันตรายที่สุดเช่นนั้นกรมพระราชวังบวรคงจะได้ทรงอธิษฐานพระทัยอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ด้วย เช่นทรงอธิษฐานเป็นความว่าถ้าข้าพเจ้าเดินทางรอดพ้นไปจากเงื้อมมือข้าศึก และสามารถกู้บ้านกู้เมืองคืนมาได้ ข้าพเจ้าจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นที่รองรับพระพุทธศาสนา ให้ถาวรสืบไปภายภาคหน้า เมื่อได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสลักตามที่ทรงอธิษฐานไว้แล้วและมีเหตุอื่นที่ทรงปรารภประกอบกันเช่นมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ไว้พระอัฐิของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกด้วย จึงโปรดพระราชทานนามใหม่ว่าวัดนิพพานาราม แล้วมาเปลี่ยนนามเป็นวัดพระศรีสรรเพชญดาราม เมื่อใช้เป็นที่ประชุมทำสังคายนาพระไตรปิฎกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด แล้ว ก็เปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดมหาธาตุเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบหก วัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญที่สมเด็จพระสังฆราชในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเคยประทับอยู่ถึงสี่พระองค์ด้วยกันและการบูรณะปฏิสังขรณ์นั้นภายหลังจากที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทิวงคตแล้ว พระมหากษัตริย์และเจ้านายพระบรมวงศ์หลายพระองค์ก็ได้ฉลองพระราชศรัทธาทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์พระอารามนี้สืบมา ครั้งที่สำคัญที่สุดคือในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อเสร็จสิ้นงานพระเมรุของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารแล้ว ได้ทรงพระราชอุทิศพระราชมรดกของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์นั้นปฏิสังขรณ์พระอารามนามวัดมหาธาตุทั้งวัด และก็พระราชทานสร้อยพระนามต่อท้ายว่ายุวราชรังสฤษฎิ์ เพราะฉะนั้นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์จึงเป็นที่ศรัทธาของพระมหากษัตริย์และเจ้านายในพระบรมวงศ์ ได้ทรงพระราชอุตสาหะปฏิสังขรณ์ด้วยพระราชศรัทธาและก็ทำนุบำรุงพระอารามแห่งนี้มาโดยตลอด จึงได้ประดิษฐานยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวความผูกพันระหว่างสมเด็จวังหน้ารัชกาลที่หนึ่ง กับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ครับเรื่องเล่าในวันนี้ก็คงหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ในโอกาสหน้าจะหยิบยกเรื่องใดมาเล่าให้ฟังต่อไปโปรดติดตามนะครับ สำหรับในวันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี